สวัสดีครับพ่อวุฒิครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ผมเขยอีสานใต้ครับ วันนี้ก็มาติดตามแนวทางความฝันของพ่อวุฒิครับ ในงวดของวันที่ 1 ตุลาคม 67 ครับท่านผู้ชมครับ ในงวดนี้คุณพ่อก็ได้แนวทางตัวเลขความฝันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อด้วยกันเนาะครับ ว่าคุณพ่อฝันว่ายังไงบ้าง แล้วก็ได้แนวทางตัวเลขเป็นตัวเลขตัวไหนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ ช่วงที่ถ่ายทำคลิปอยู่ตอนนี้ครับ ฝนก็
ฝนลิ่นลิ่น
ตกปล่อยๆครับท่านผู้ชมครับครับ ตกมาได้ 2 วันแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ นี่บ่ที่เพิ่นบอกว่าพายุเข้าเนาะพ่อ
ครับ
ถึงวันที่ 23
แม่น
ครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 23 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ โอ้ เพิ่นก็พยากรณ์แม่นอีหลีเนาะพ่อ
ครับ แม่นอยู่
ครับ ครับ มื้อนี้พ่อกินข้าวกินปลาหรือยังครับผม
ยังอยู่ เดี๋ยวอันนี้แล้วละ พ่อสิไปกินข้าว พ่อกำลังมาแต่ตัดไม้
อ๋อ ครับ ก็คือในช่วงนี้คุณพ่อวุฒิก็เหมาไม้ยูคาเนาะ
ครับ
ครับ ก็คือมีงานไปซุมื้อ ยังบ่ทันตัดเสร็จเทื่อเนาะพ่อเนาะ
ยังอยู่
ครับ ครับ ก็มีรายได้ตลอดครับท่านผู้ชม ครับ โอเคครับ เดี๋ยวให้พ่อเว้าความฝันให้ฟังเนาะครับ ให้พ่อฝันตั้งแต่มื้อใดครับผม
พ่อฝันเมื่อคืนนี่แหละ
ครับ เมื่อคืนนี้เนาะ ครับ โอเคครับ เริ่มเล่าเลยครับพ่อครับ
พ่อฝันนั่นว่า พ่ออยู่กับแม่สองคนล่ะ นั่งเล่นอยู่บ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่าพ่อนี่มันสิตั้งอยู่หม่องนี้ หลังเก่าตะกี้มันสิเป็นบ้านไม้ บ้านไม้สองชั้น แต่ว่าบ่ค่อยสูงดอก ชั้นที่สองมันบ่ค่อยสูง
ครับ
ประมาณเพียงนี้ ลอดได้ ลอดตารางได้น้อยๆ พอนั่งไปนั่งมา แม่เพิ่นว่าเอาข้าวไปให้ไก่แหน่ เพิ่นว่า ในฝันนั่นล่ะ
ครับ
พ่อก็เลยเอาข้าวมาโห้ยให้ไก่ โห้ยให้ไก่ ไก่มีตัวหนึ่งในฝัน ไก่ตัวหนึ่งสีขาวๆ พอแต่เอาว่าสิเอาข้าวมาให้ บ่ทันได้เอามาให้อยู่ พอลงมาจากบ้านน่ะ แล่นมามันไล่จิก พ่อก็แล่นอ้อมบ้านเลย แล่นรอบมันไล่จิกบ่เซา มันก็เลยบ่ได้เอาข้าวให้ บัดนี้มันมีหมาน้อยตัว โอ้ย แมว บ่แม่นหมา แมว
ครับ
แมวสีขาวกัน มันเห็นไก่ไล่พ่อ แมว มันก็มาไล่ไก่บัดนี้ มันก็มาไล่ไก่ มันก็คุบไก่ ไก่ก็จิกแมว แมวก็คุบไก่อยู่ แต่ว่ามันบ่ทันได้กัดกัน มันหยอกกัน พ่อว่า
ครับ
มันหยอกกัน ตบกันไปกันมา ไก่ก็จิกแมวอยู่ แม่เพิ่นก็ว่า หึ คือบ่ไล่มันออก เพิ่นว่า บัดนี้ไล่จั่งใดมันก็บ่ออก มันหยอกกันอยู่ พ่อก็ว่าสิเอาออก มันบ่ออก พ่อก็เลยเอาน้ำสาด เอาน้ำสาดแมวกับไก่ล่ะ ไก่สีขาว แมวก็สีขาว
ครับ
เพราะพ่อฝันส่ำนี้ล่ะ พ่อก็ตื่น
อืม ฝันรอบนี้คือบ่เห็นตัวเลข
บ่
แต่เป็นปริศนาในความฝันครับ
เห็นตัวเลขแม่น
ปริศนาในความฝันของพ่อนี่ตรงที่ว่าไก่กับแมวมันวิ่งวนรอบบ้านหลังเก่า
รอบบ้าน ที่แรกไก่น่ะมันไล่จิกพ่อตัวเดียว
อ๋อ ครับ
มันไล่จิกบัดนี้ แมวมันเห็นไก่ไล่พ่อมันก็เลยมาไล่ไก่บัด
ครับครับ
มันก็เมื่อมาไล่ไก่ไก่โตมัน สิไล่จิกพ่อมันก็เศร้าจิกแต่มันไล่กันมันเล่นไล่กันกับแมวบัด
ครับ ที่แรกนี่พ่อ ฝันว่าตัวของคุณพ่อวุฒิเนี่ยอยู่กับแม่แล้วก็
แม่น
แม่ให้เอาข้าวไปให้ไก่
แม่น
ครับอยู่ที่บ้านหลังเก่าของตาของก็คือเหตุการณ์ในความฝันนี่ อยู่บริเวณบ้านหลังเก่า
แม่น
คือบ่แม่นบ้านปัจจุบันนี้เนาะพ่อเนาะครับ
บ่
แล้วหลังจากนั้นพ่อก็เอาข้าวไปให้ไก่ไก่ที่เป็นสีขาวครับ
ครับ
พ่อสิเอาไปให้ไก่มัน ไล่จิกพ่อให้นี่
แม่น
พ่อก็เลยวิ่งวนอ้อมบ้าน
แม่น
ครับสักพักหนึ่งมีแมวตัวสีขาว
ครับ
มันก็เลยมาซอยพ่อมันก็เลยไล่ไก่
ไล่ไก่ล่ะคุบไก่ไล่คุบไก่
ครับไก่กับวิ่งวนอ้อมบ้าน
ครับ
คือกัน อ๋อครับครับพ่อเราบ้านเลขที่พ่อบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
บ้านเลขที่เก้าพอ186
186แต่บ้านเลขที่ใหม่นี่183เนาะ
แม่น
อ๋อ186หมู่
หมู่2คือเก่า
2ครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ไก่มันจิกโดนพ่อบ่พ่อ
ไก่มันกะมันบ่จิกถือดอกมันกะ
มันไล่จิก
คล้ายๆมันหยอกๆกันล่ะมันหิวข้าวนะ
อ๋อครับครับอืม
มันก็หยอกๆมันหิวข้าวพอเอาข้าวให้มัน
ครับไอปีนี้พ่อวุฒิอายุเท่าไหร่นะครับ
51
51เนาะ
ครับ
อ๋อครับเพื่อท่านผู้ชมเพิ่นถามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เที่นี้ให้คุณพ่อตีตัวเลขให้เนาะครับเอาตามความเข้าใจของคุณพ่อ ว่าคุณพ่อสิวิเคราะห์ตัวเลขได้เป็นตัวใดครับพ่อ
ครับ
186บ้านเลขที่
บ้านเลขที่พ่อ
อ๋อครับครับระวัง189ไว้นำเด้อครับท่านผู้ชม
ครับ
ถ้าตัดก็เป็น18 16 86เนาะพอเนาะ ครับบ้านเลขที่186หมู่2นะครับท่านผู้ชมหมู่2ครับ ส่วนอายุของพ่อวุฒิก็51ปีครับท่านผู้ชมปีนี้ ก็ไก่จิกไล่จิกพ่อวุฒิเนาะก็พิจารณาดูครับให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยวิเคราะห์ ปัญหา ปริศนาความฝันของคุณพ่อวุฒิให้ด้วยหน่อยครับท่านผู้ชมคอมเมนต์มาเยอะๆหน่อยว่าคุณพ่อฝันในลักษณะแบบนี้จะตีจะแก้ความฝันได้เป็นตัวไหนเนาะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือ
เพราะว่า
ตัวเลขที่คุณพ่อให้ครับ
ไก่มันเก่าวะเพราะว่า
ครับ
ไก่เก่า จิกมันสิบ่เป็นเจ็ดบ่เพราะว่า
ครับ
แมวบางคนเพิ่นก็ว่าเก่าบางคนเพิ่นก็ว่าหกพอก็เลยเอาเก่าไปเลย
อ๋อ 979ครับ
<laughs> แม่น คือตัวเก่าสองนี่ ไก่ก็เก่าอันนั้นก็เก่าพอก็เลย แมวก็เก่าพอก็เลยว่ามันอยากมันเป็นเก่าสองอันพอเลยเอาเก่าสองสิตัวนี้กั้นไว้ซื้อดอก ตัวนี้บ้านเลขที่
ครับก็ยึดเอาตัวเลขตามที่พ่อวุฒิให้แนวทางมาก็แล้วกันเนาะพ่อเนาะครับ979ครับให้ระวัง676ไปด้วยสลับเลข 9กับเลข6ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มี92ครับ92ก็เลยว่าให้ระวัง62นะครับ62ก็ออกไปแล้วครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะพ่อครับ
ครับ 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 งวดนี้สิออก92กับย่านออก92 ก็ได้
ครับ บนแน่เนาะพ่อเนาะกลับหัวกลับหางครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ขนาดในงวดก่อนก็660 แล้วก็มา662
ครับ แม่น
ครับ ก็ มันไม่ไปไหนเลยเนาะก็
<laughs> ใต้หก
ครับครับบนแนงวันนี้อาจจะมาเก้าก็ได้ครับท่านผู้ชมครับก็มีประมาณนี้ครับแนวทางความฝันของพ่อวุฒิครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพ่อ
ครับ
ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อเล่าให้ฟังก็คือ ความฝัน แนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับท่านผู้ชมให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ครับ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมามีแต่ความสุขครับมีเงินใช้ไม่ขาดมือกันทุกคนทุกท่านครับขอบคุณพ่อวุฒิด้วยที่มาแบ่งปันมาเล่าแนวทางให้ฟังครับขอบคุณมากๆครับพ่อขอบคุณคัรับ
คร บ